เรียนสนุกมากไม่ต้องทำงาน
อันนี้ดีเออ ใช่ Before we recommend, make sure you know over half of what you are gonna recommend. Start from us, the way we deliver our ideas.
<sighs> Business talk. Welcome back to my channel. Welcome back to my YIPYAP Therapy.
วันนี้ความรู้มันมีเต็มไปหมดเพราะป๊าไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะต้องไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าแต่ได้เรียนก็ดีเพราะว่าเรียนมันก็จะมีแปลว่าการเรียนเนี่ยมันช่วยอยู่เรื่องการฟอร์มวิธีคิด
เข้าใจ
เอออันนั้นอันนั้นคือเพราะว่าการที่เราฟัง podcast เนี่ยมันก็เป็นความรู้ก็จริง เพียงแต่ว่าไอ้เขาเรียกอะไรมันไม่มันมันไม่ได้มันไม่ได้ดีเออแล้วมันก็มันไม่ได้ดีไซน์มาให้เราค่อยๆรู้จากหนึ่งมาสองมาสามบางทีเราไปฟังมันเดี๋ยวฟังสิบฟังสองฟังมันมันก็ความคิดเราอาจจะ
อืม ไม่ได้ discuss รับอย่างเดียว อืม เออเออ
scatter นิดหน่อยไปเรียนครูเขาก็จะแบบอันนี้หน่อย แต่โลกทุกวันนี้มันก็อาจจะสิ่งที่ป้าพูดมันอาจจะโบราณไปก็ได้ แต่อย่างน้อยก็การเรียนมันก็ทำให้เราอะไรอะไร reasoning system มันเป็นการ
เรียนก็สนุกดี
มันเป็นการมันเป็นการจัดระเบียบของระบบ reasoning ของเรา อันนี้ป้าอันนี้ดีเออ
เรียนสนุกมากไม่ต้องทำงาน
ใช่
ไม่ต้องเครียด
เออ
ทำงานส่งๆไปแล้วก็จบ
แล้วเวลา discuss เรื่องคนอื่นมัน
เออไม่ต้องมาคิดเรื่องอะไรทั้งนั้น
มันโอเคใช่ไหม ป้าก็จะบอกว่า you ก็จะเจอกับมนุษย์ทุกประเภทเราเองก็จะเป็น เวลาเราไปฟังเรื่องคนอื่น มันมีคนจำนวนมากที่ไปฟังแล้วไม่สามารถ apply มาเป็นของตัวเองได้ แล้ว
Self awareness เท่ากับศูนย์
แล้วก็จะเกิด ใช่แล้วก็แล้วก็จะเกิด defensive อะไรนะกัน
mechanism
เออว่าก็ของเขามันเป็นอย่างนั้น ก็ของเขาเป็นอย่างนี้
อืม
ในขณะที่ธุรกิจเรามันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ไม่เออ
แต่ความจริงไม่ใช่ ในเมื่อ
ทำได้
ในเมื่อ you ฟังเขาแล้ว you บอกว่าก็เพราะเขาอย่างนั้นเพราะเขาอย่างนี้ ก็ในเมื่อ you รู้ว่าเพราะเขาเป็นอย่างนั้นเขาเขาถึงทำได้ทำไม you ไม่ make yourself
ทำอย่างนั้น
ไอ้ตัวเพราะตรงนั้นทำให้ได้ล่ะ
อืม
ใช่ป่ะแล้วอันนี้คือสิ่งที่
อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องงานเถอะ
ทุกอย่าง
เออ ทุกอย่างในชีวิตคนแบบ
ทุกอย่างทุกอย่าง
self แบบไม่ค่อย self reflective
ทุกอย่างเป็นหมด
แต่ว่าทุกคนก็เป็น โอเค เหมือนแบบเก่งเรื่องคนอื่นไงเป็นของตัวเองอะทุกคนก็คือแบบจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นอะ
พอเวลาเป็น พอเวลาเป็นเรื่องของตัวเองปุ๊บเราไม่เห็น ปั๊บแล้วบาง บางทีเราก็รู้สึกเป็น
ทุกคนก็จมกองเลือดของตัวเองทั้งนั้นอะ
ทุกวันนี้บางที เหมือนบางทีเวลากูพูดกับพี่มึงทีไรป้าว่ะ
เหนื่อยใช่ไหมแต่
กูรู้สึกกลัว
ตัวเองก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
คือ คือป้านี่ป้าน่าจะเป็นคนที่แบบสามารถ adapt เขาเรียกอะไร adaptive ใช่ไหมกับความรู้ใหม่ๆ ความวิธีคิดใหม่ๆบางทีกูโดนพี่มึงโขกสับซะจนแบบเฮ้ยนี่กูเป็น defensive อย่างนั้นเหรอวะ
มันพูดยากไงมันแล้วแต่แบบ
แต่อันหนึงอ่ะ
situation อีก
แต่อันหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้อยากสอนพูดอยู่กับเด็กน้องเนี่ย
นี่เราถ่ายมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
ลูกลูก ลูกหลานเออไม่รู้พูดถึงพาพูดได้ทั้งวัน
ถ้าใครถ้าใครงงว่าทำไมพูดพิงพูดมากอะ
มีอันหนึ่ง before we recommend, make any suggestion in anything, make sure you know over half of what you are gonna recommend. ไม่ได้ รู้ในสิ่งที่เราจะออกจากปากนะ แต่รู้ว่าในสิ่งที่เรากำลังจะไป
อืม
สมมติเราบอกว่าเนี่ยทีมงานตรงเนี้ยมันอยู่ไปเข้าใจ current context
อืม
ให้มันมากเกินกว่าครึ่งหนึ่งก่อน แล้วอยากจะพ่นอะไรมาค่อยพ่นปาร์ต
พูดอะไรเออ พี่ว่าพิงทำสิ่งนี้ดี
เอออันนี้ก็คิดว่า
โดยพี่ว่าพิงเป็นคนที่ไม่พูดจนกว่าจะมั่นใจว่าสิ่งที่
มันตกผลึกพอแล้ว
มีเออ
คือคือมันก็มีวิธี
แต่คิดว่ามากเกินไป
ใช่ป้าก็ป้าป้าป้าก็เข้าใจว่าเราก็สามารถพูดได้เร็วขึ้นแค่ reword
เนอะแต่ว่าเราไม่เราไม่มีวันรู้ไงว่าเรารู้เยอะพอหรือยัง
no แค่ reword แค่ reword แค่ reword
เราไม่มีวันรู้ว่า เรารู้เยอะหรือยัง
no no มันมี มันมีถูกถูกไม่มีถูกถูกถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะพูด
เยอะพอหรือยัง
ถ้า you รู้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สิ่งที่ you พูดมันก็จะตรงจุดกว่านี่แหละอันนี้อันนี้แน่นอน
แต่ว่าไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นอะ
ดูไม่รู้ว่าไอ้
ใช่มันอยู่แบบตรงไหนของเออ
whatever ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ safe ที่สุดก็อยู่ที่ the way you deliver your message อุ้ยพี่เนี่ยเราดูอย่างนี้ละเอ๊ะแล้วมันเนี่ยเคยเห็นมันอันเนี้ยในในในเคสนั้นนะเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยถ้ามันจะ apply กับของเรามันมันจะเป็นไปได้ไหมมันไอ้นี้หรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่เราแค่คุณพูดอย่างนี้นะ your team ก็จะไม่รู้สึกว่ากูโดนตำหนิละ your team ก็จะไม่ get defensive ละจริง ๆ บางทีเราไปคิดว่าเขา get defensive จริง ๆ ไม่ใช่เขาอาจจะไม่ defensive ก็ได้ เขาอาจจะอยากจะอธิบาย context ให้ you ฟังมากขึ้น แต่ you ก็จะรู้สึกว่ามึงไม่ต้องมาไอเนี้ยมึงอ้างมันนู่นอ้างเรื่อยไปนี่คือสิ่งที่มันไม่มีความจำเป็นต้องต้องทำให้ให้เกิดอย่างนี้แค่ start from us, the way we deliver our ideas,
อืม ฮึ
the way we deliver our observations reword นิดเดียวเองนะเขาจะไม่รู้สึก defensive แล้ว you ก็จะไม่รู้สึกว่า ที่เขากำลัง explain บริบทให้ you เข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปเนี่ยเพราะไอ้สิ่งที่ตอนที่เราพูดเราก็ไม่เข้าใจ the whole context อยู่แล้วถูกป่ะเราก็ไม่รู้หรอกไอ้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาคนที่ทำอยู่มันรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงอาจมันอย่างน้อยมาร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่มันรู้ถูกป่ะ
บางทีอ่ะไม่อยากเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะมีคนที่แบบไม่ได้ฉลาดจริงอ่ะ
ก็เข้าใจ
แล้วก็มาแบบ
แต่
ก็ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อีกอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เราก็จะรู้
แล้วก็จะแบบโอ้
เราก็จะรู้ว่าเออมึงว่าอันนี้เขาเรียกนะทำเป็นเหมือนกับไม่ defensive แต่จริง
เออ
ๆ คือ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนั่นแห่ละ
เอ อ bullshit อันนี้เราก็รู้มันก็จะทำให้เรารู้
เออ
แต่
ไม่เรารู้แต่แบบ
แต่
เราต้องการให้เขารู้ว่าเรารู้เหมือนกัน
ไม่ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ during the first few times
มันหลายบางทีมันก็หลายครั้งแหละ
ก็หลายทำแล้วเราค่อยทำไงหลายครั้งเราค่อยทำไง
มันหลายครั้งนะบางทีอ่ะ
the first few สำหรับป้าป้าบอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยเราจะ make suggestion เนี่ยมัน อยู่ที่เราเขาเป็นคนรับคนที่ first initiate the talk คือเรา เพราะฉะนั้นเราเริ่มแบบ save เราโดยการการ save เราคืออะไรเพราะพูดตามตรงไอ้สิ่งที่เราพูดมันเป็น concept
อืม
ในการที่เราก็ไม่รู้ว่าบริบท the whole thing มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราพูดไปมันอาจจะใช่แต่ factor จริง ๆ อาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่แล้วเขาก็อาจจะอธิบาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่มัน more concern ไอ้แล้วลูกทีมก็จะมองอันนี้อะพูดออกมาจากหนังสืออีกแล้วไม่ดีมาเจอจริงลองมาเจอจริงสิมันฝั่งนั้นเขาจะมีความคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราใจนี้ถ้าสมมติพูดแบบที่ตะกี้ป๊ายกตัวอย่างกูไม่ได้บอกว่าสิ่งที่กูจะพูดแม่งจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราก็ยังไม่เข้าใจนี้ แต่เราสะกิดให้เขาเหรอใช่ป่ะ
ถามคำถาม
แล้วมันก็จะเกิด conversation
อืม
solution มันถึงจะ
อ่า
better เรา as a leader สำหรับป๊าป๊าไม่เคยบอกว่าเอ่อ
ก็คือ ask open ended question เพราะไม่งั้นถ้า you พูดไปเลยมันก็แบบจบแค่นั้นอะ
no is action is
เพราะ no เพราะ ว่า
is no need to มันมันมีอันหนึ่งคือ บอสส่วนใหญ่ติดอีโก้ว่า
obviously
มันจะต้องเป็น
เป็นแบบที่เราคิด
solution ที่เรานี่
อืม
จริง ๆ solution ที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้ perfect ก็ได้
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำไม why not
ถามคนอื่น no ถ้าถ้าแบบตัวเองถ้าตัวเองเก่งมาก
ประกอบร่างให้มัน
ก็ทำเอง
even better มันก็ทำไปได้อยู่ดีอะมัน
ก็ใช่ไง
เพราะบอสแม่งทำงานโดยใช้แต่ปาก
ใช่ no วันนั้นก็ไอฟังเรื่องใครวะ เนี่ยฟังหลายคนจนจำไม่ได้ใคร
นี่ต้องออกมาเป็นแต่มา ยี่สิบแปด episode เนี่ย
ใช่เนี่ยแบบเป็นชั่วโมงแล้วอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าโอเควันก่อนฟังเรื่องใครก็ไม่รู้แล้วเขาก็มีคนหนึ่งที่เป็น leader ที่แบบโอ้โอ้โอ้ เจ เอฟ เค
เจ เอฟ เค
เป็น leader ที่เก่งมากเพราะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าสามารถ lead คนทุกคนที่มี skills
เขาบอกว่า leader คือ conductor
เออคือแบบ you ไม่จำเป็นต้องมี you ไม่ต้องเป็นต้องทำเป็นอะแต่ you มีคนแต่ you รู้ว่าใครทำได้แล้ว you ก็ใช้งานเขาให้ถูกต้อง
คือมันก็มันก็ต้องอยู่ที่บริบทอย่างนี้ด้วยว่า you get to be like a U S president แล้วก็ you มี like vast resources, staff, personnel, talents you ไม่เอาห่วย
อืม
you ดีดทิ้งเปลี่ยนคนก็ได้ ในขณะที่สมมติเราทำธุรกิจของเรา you don't get that option เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้อง work with what we have sometimes
แต่พิงถือว่าโชคดีที่คนที่อยู่กับพิง
อ่า ของของกูทั้งนั้น
พี่ขโมยคนที่ดีที่สุดมาหมดละ
แต่ว่าคือเราอย่างลูกน้องป๊าก็ไม่ได้บอกโอ้โห perfect ป๊าไม่ได้เก็ตเขาเรียกเราก็ไม่ได้สามารถเลือกได้อย่างนั้นบางคนมันย่อบางคนหย่อน ถ้าเรายังรับได้อยู่ก็ไม่เป็นไร มองส่วนที่ดี ไอ้ส่วนที่มันหย่อนคนอื่นเสริมได้ไหม จุดถ้ามันแบบมีปัญหาหนักๆจริงๆ เราค่อย deal with that อาจจะเราต้องลงลึกลงไปหน่อย หรือเอาคนอื่นมาเสริม หรือสร้างกลไกบางอย่างเพื่อจะอันนี้ เพราะเราไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ที่สามารถโอ้ pick the best of
อืม
even บริษัทใหญ่ๆที่บอกว่า pick the best ได้จริงๆ ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างที่ทำให้เขาจะต้อง live with it เหมือนกัน ในบางในมีเงื่อนไขอื่นอ่ะเข้าใจแต่สมมติบอก
อือหือ
เจ เอฟ เค เขาก็ใช่มี vast resource แต่บางทีด้วยเหตุผลทางการเมือง กูก็ต้องทนกับไอ้นี่ เขาก็ต้องไอ้นี่มันไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่ตลอด อากงแฟรงกินสอนป้าหนึ่ง
อากงแฟรงคลินคือคนที่เคยทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนของอากง
อ่าเป็นเป็น เออแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น mentor ป้า in a way อากงแฟรงกินบอกว่าหนึ่งไม่มีใคร
อ่า
perfect หมดหรอกเราเองก็ยังไม่เราก็มีอ่อนมีแข็งเราเราเป็น leader สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือเอาจุดแข็งของเขาทุกคนมาใช้ให้หมดส่วนจุดอ่อน
อืม
พวกเราหาทางปิดเขาพูดอย่างเงี้ยเออเราเราหาทางปิดจุดอ่อนของของของแต่ละคน
อ่าฮะ
แต่เอาจุดแข็งของทุกคนมาใช้ นี่คือสิ่งที่อากงแฟรงกินสอนปา มันก็เลยทำให้โอเคปาก็ live with จุดอ่อนของแต่ละคน
What we have
แล้วเราก็หาจุดปิดคนนี้เสริมคนนั้นคนนั้นเสริมคนนี้ มันไม่มีใครแบบโอเค มันก็มีแบบที่แบบเจ๋งเลยเออแม่งอันนี้แต่กูก็มีกูไม่สามารถก๊อปปี้มึงมาใช้ได้หมดอะถูกป่ะมันก็เวลาเดี๋ยวอยู่หน่อยโตขึ้นอยู่ก็จะมีวันหนึ่งอยู่ก็ต้องพูดอืมถ้ามึงสองคนนี่นะจับมาปั่นกันนะแล้วมาเป็นสองดีเลยอะคนหนึ่งก็ดีเรื่องนี้
แน่นอน
อีกเรื่องหนึ่งก็ห่วยห่วย อีกคนหนึ่งกลับข้างกัน เรื่องนี้ดี อีกเรื่องหนึ่งห่วยมึงสองคนมาผสมกันที่โอ้ดีเลยแต่
ก็อาจจะไม่นะ
ไม่ไม่ไม่
เพราะถ้าแบบ
เกิดเสือกผสมมัน
ไม่แบบห้าสิบห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่อะว่าห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ไม่มีใครเก่งด้านไหนสักอย่างอะ
ยัดใส่ เข้าใจป่ะ แต่มันจะเป็นประโยคที่ปาว่า leaders ในโลกนี้ในชีวิตหนึ่ง ต้องพูดถึงสักคนสองคนที่อยู่ที่ที่เป็นลูกน้องแล้วแบบว่า เนี่ยแต่มันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้ ถูกป่ะ
ก็ต้องสั่งงานให้ตรง skill
challenge มันก็มีเยอะแยะแต่มันก็ตรง skill มันก็มีเงื่อนไขสารพัด
<sighs> Business talk
อืมจากเป็นจากแอดจาก birthday advice
ไม่สนุกเลยอ่ะ นี่ like friends advices or like love advices
เอ อ ไม่มีอย่างนั้น
ไม่มีไม่มีเพื่อน
ใช่ฮะอยู่
yeah
birth birthday
love life ก็ไม่มี
เลือกคนดีๆ ใช่ไหม
มันไม่มีเลยอ่ะหนุ่ม
มันมี ฮะ
มันไม่มีเลยเราดีที่สุดแล้ว
ไม่มีใครเข้ามา